สวัสดีค่ะ แอดหวานนะคะ แอดหวานขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจแอดหวานนะคะ episode นี้แอดหวานมีใจความสำคัญของซีรีส์จีนเรื่อง Love Script นะคะ ตอนที่ 8 มาฝากค่ะ หลัวไข่หวายนะคะ เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ แล้วก็ออกจากบ้านวังของจูเฉวียนเหวินมานะคะ เธอเดินอย่างโดดเดี่ยวค่ะ บนถนนฟุตบาทนะคะ แล้วก็ถูกรถที่ขับมาบนถนนนะคะ แบบขับผ่านนะคะ แล้วก็ทำน้ำสกปรกบนพื้นนะคะ กระเด็นใส่กระโปรงของเธอนะคะ นี่หลัวข่ายหวายเนี่ยก็ลากกระเป๋าเดินทางมานั่งที่ป้ายรถเมล์ค่ะ เหตุการณ์นี้ก็อยู่ในสายตาของพระรองนะคะ จูลี่ของเรานะคะ ที่ขับรถมาจอดข้างทาง แล้วก็ตัดสินใจนะคะ ออกจากรถมาพาหลัวข่ายหวายไปซื้อเสื้อผ้าใหม่นะคะ เปลี่ยนชุดเดิมออกนะคะ ชุดเดิมสกปรกจากน้ำที่มาจากรถแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ จูลี่ก็พาหลัวข่ายหวายไปเที่ยวตลาดกลางคืนค่ะ เพื่อคลายเครียดนะคะ เพราะที่ตลาดเนี่ยมีร้านค้ามากมาย แล้วก็มีของกินแล้วก็เกมให้เล่นเยอะเลยนะคะ หลัวข่ายหวายเนี่ยก็รู้สึกเพลิดเพลินมากค่ะ จากนั้นภาพนะคะก็ตัดสลับมาที่จูเฉวียนเหวินนะคะ ที่พระเอกของเราที่ตอนนี้อยู่ที่บ้านวังนะคะ แม้ว่าจะมีอาหารอย่างดีมีซุปไก่นะคะ ก็ทานไม่ลงนะคะ หน้าบึ้งตึงแล้วก็โกรธนะคะ เมื่อมองเห็นหน้าไก่ในถ้วยซุปนะคะ ตลกดีค่ะ ก็เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ทำให้จูเฉวียนเหวินหน้าบึ้งอย่างนี้ก็เพราะว่าไม่มีหลัวข่ายหวายอยู่ในบ้านแล้วนะคะ ก็คิดถึงนะคะ หงุดหงิดค่ะ ภาพตัดมาที่ตลาดกลางคืนนะคะ หลัวข่ายหวายแล้วก็จูลี่ก็ได้พบกับเต้าจือกับเจียนลั่วนะคะ สองคนนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทของหลัวข่ายหวายนะคะ ทั้งจูลี่แล้วก็เจียนลั่วเนี่ย ต่างก็เล่นเกมค่ะ เอาตุ๊กตานะคะ มาให้กับเต๋าจือนะคะ แล้วก็หลัวข่ายหวาย คือในตอนนี้จูเฉวียนเหวินก็โทรเข้ามาค่ะ โทรเข้ามาเข้ามือถือของหลัวข่ายหวายนะคะ แต่พอดีหลัวข่ายหวายไม่ได้รับค่ะ แต่ว่าก็บังเอิญแบบมือไปโดนนะคะ มือถือค่ะ ปุ่มรับสายนะคะ ทำให้จูเฉวียนเหวินได้ยินค่ะ ได้ยินคำสนทนากันของกลุ่มนี้นะคะ ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ ก็ตอนนี้ทางจูเฉวียนเหวินได้ยินว่ากลุ่มของหลัวข่ายหวายกำลังต่อรองราคาของกำไลรักนี้นิรันดรอยู่นะคะ แบบมันเป็นกำไลแบบสำหรับคู่รักอย่างเงี้ยนะคะ นี่จูเฉวียนเหวินพอได้ยินค่ะ ก็แบบอุ๊ยไม่ได้แล้วต้องรีบไปนะคะ ก็รีบสั่งให้ไต้ฝูค่ะ ไต้กงกงนะคะ ให้ไปเตรียมเอารถออกนะคะ แล้วก็รีบตามออกไปทันทีค่ะ หลังจากที่ทั้ง 4 คนนะคะ คือหลัวไข่หวายนะคะ จูลี่ เต้าจือ แล้วก็เจียนลั่วนะคะ ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ก็แยกย้ายกันกลับค่ะ จูลี่ก็มาส่งหลัวไข่หวายที่บ้านนะคะ ก็ก่อนที่นางเอกจะเข้าบ้านเนี่ย ก็พระรองของเราก็มอบกำไลรักนิรันดรค่ะ ให้กับหลัวไข่หวายเป็นของขวัญนะคะ นี่จูเฉวียนเหวินเห็นค่ะ ก็รีบเดินเข้ามาตรงรี่เข้ามาเลยนะคะ หน้าบึ้งเข้ามาหาทั้งคู่นะคะ แล้วก็พูดขึ้นว่าเขาอ่ะคิดไม่ถึงเลยนะว่าท่านลุงของเขาอ่ะจะสนิทกับองค์หญิงของเขามากขนาดนี้ หน้าตาของจูเฉวียนเหวินก็คือหึงมากอะค่ะ คือหึงแตกมาเลยนะคะ แล้วก็บอกให้จูลี่นะคะว่าไปได้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ หลังจากจูลี่ไปแล้วนะคะ จูเฉวียนเหวินนะก็ต้องการจะพาหลัวข่ายหวายกลับบ้านวังค่ะ แต่หลัวข่ายหวายปฏิเสธนะคะ เพราะว่าจำคำแนะนำของชินเฟิงนะคะ นายของเธอได้ว่าคือจูเฉวียนเหวินเนี่ยมีความฝังใจกับความรักอันยาวนานนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้คำพูดที่โหดร้ายนะคะ ทำร้ายจิตใจของเขา เขาจะได้ตัดใจไปซะนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลัวข่ายหวายก็จึงพูดทำร้ายจิตใจของจูเฉวียนเหวินไปค่ะ จูเฉวียนเหวินเสียใจมากค่ะ ผิดหวังนะคะ ที่หลัวข่ายหวายเนี่ยตัดสัมพันธ์กับเขาค่ะ ก็เดินจากไปนะคะ อย่างคนที่แบบโอ้ยแบบเหม่อลอยไร้หัวใจเย็นชาไปแล้วนะคะ ไร้ความรู้สึกไปแล้ว นี่หลัวข่ายหวายนะคะ ก็มองตามหลังของจูเฉวียนเหวินไปอย่างเศร้าสร้อยนะคะ จากนั้นภาพนะคะ ก็ตัดไปยังสมัยจีนโบราณค่ะ ตัดไปเมื่อชาติที่แล้วนะคะ องค์ชายเฉวียนเหวินนะคะ ออกตามหาเหลียนอี้ค่ะ แล้วก็มาพบกับท่านแม่ของเหลียนอี้นะคะ ท่านแม่ของเหลียนอี้ก็คือท่านยาย เป็นยายของหลัวไข่หวายในชาติปัจจุบันนะคะ ก็ตลกน่ารักดีค่ะ นี่ท่านแม่ของเหลียนอี้นะคะ บอกกับองค์ชายเฉวียนเหวินว่า เหลียนอี้ออกเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ แล้วนางก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าตอนนี้เหลียนอี้อยู่ที่ไหนนะคะ ที่บ้านเหลียนอี้ก็มีต้นดอกท้อค่ะ ปลูกเป็นดงเลยนะคะ มากมาย นี่แม่ของเหลียนอี้ก็บอกกับองค์ชายเฉวียนเหวินว่าที่เหลียนอี้นะคะ จากองค์ชายมาน่ะเป็นเพราะนางมีโรคประจำตัวที่เป็นมาตั้งแต่เด็กนะคะ และคงไม่มีชีวิตอยู่ยืนยาวนัก เพื่อจะไม่ทำให้มีผลกระทบกับ องค์ชายเฉวียนเหวินนะ เหลียนอี้ก็เลยตัดสินใจจากไปนะคะ อันนี้เป็นคำที่แม่บอกนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย เหลียนอี้นะคะ ก็ยืนแอบมองอยู่ค่ะ เหลียนอี้ยืนแอบมององค์ชายเฉวียนเหวินอยู่ในดงป่าดอกท้อนั่นเองนะคะ นี่ภาพก็ตัดมาที่ชาติปัจจุบันนี่ค่ะ กลับมานะคะ ตอนเช้าค่ะหลัวไข่หวายกลับเข้าออฟฟิศนะคะไปทำงานนะคะและเธอก็เขียนบันทึกเรื่องราวในอดีตนะคะคือในฝันของเธอไว้ทั้งหมดคือถ้าเธอหลับเธอก็จะฝันไปในอดีตนะคะหลัวไข่หวายก็พยายามทำงานให้ยุ่งเข้าไว้นะคะเพราะว่าหากเธอมีเวลาว่างปุ๊บอ่ะเธอก็จะคิดถึงพระเอกนะคะจูเฉวียนเหวินทันทีเลยนี่พอตกกลางคืนค่ะหลังจากที่หลัวไข่หวายนะคะแยกจากการกินฮอตพอตกับเต้าจือแล้วนะคะหลัวไข่หวายก็ เห็นหญิงสาวกับชายหนุ่มนะคะเดินคู่กันคู่หนึ่งบนถนนนะคะก็คิดถึงจูเฉวียนเหวินค่ะก็นึกถึงภาพเก่าๆที่จูเฉวียนเหวินเคยถือล่มมารับหลิวไข่หวายนะคะแล้วก็คิดถึงเรื่องราวในอดีตค่ะนี่หลัวไข่หวายก็รู้สึกเศร้านะคะก็ร้องไห้ออกมานะคะคิดถึงพระเอกมากนะคะนี่หลัวไข่หวายก็คือ รู้สึกคิดถึงมากๆอะค่ะแล้วภาพก็ตัดมานะคะที่ถนนสายที่เข้าบ้านของเธอนะคะก็โคมไฟค่ะโคมไฟโบราณก็เหมือนสว่างขึ้นมาเลยนะคะตลอดทางคือเหมือนกับรอคอยให้หลัวไข่หวายกลับบ้านวังตลอดเวลานะคะคือฉากนี้ก็โรแมนติกมากค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าคนรักกันสองคนนะคะคิดถึงกันมากๆนะคะโอ้ฉากนี้โรแมนติกนะคะนี้จูเฉวียนเหวินเองนะคะจูเฉวียนเหวินเองก็ทานอะไรไม่ลงเลยค่ะเศร้านะคะนั่งเศร้าแล้วก็คิดถึงหลัวไข่หวายนะคะอยู่ที่บ้านวังเนี่ยไต้ฝูกับลินดาค่ะก็เฝ้าสังเกตนะคะแล้วก็โอ้ยไม่ไหวแล้วจะปล่อยให้ จูเฉวียนเหวินเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะคะไต้ฝูกับลินดาก็เลยไปหาชินเฟิงค่ะนี้ชินเฟิงนะคะเป็นหัวหน้าชินเฟิงคือหัวหน้าของลินดากับหลัวข่ายหวายนะคะเพื่อเล่าเรื่องราวให้ชินเฟิงรู้ค่ะคนที่เป็นคนผูกปมนะคะก็ต้องเป็นคนที่แก้ปมด้วยตนเองนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนลงความเห็นตรงกันนะคะนั่นก็คือหลัวข่ายหวายก็คือ สิ่งที่ทำให้จูเฉวียนเหวินมีความสุขได้นะคะก็คือหลัวข่ายหวายค่ะในตอนนี้ที่บ้านวังนะคะก็คือการที่เขาได้ดูรูปของหลัวข่ายหวายบนมือถือของเขานะคะเพราะฉะนั้นก็คือต้องเอาบอกชินเฟิงนะคะว่าก็ต้องเอาหลัวข่ายหวายกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะคะทีนี้ภาพก็ตัดมาค่ะต่อมานะคะกรรมการบริษัทนะคะชื่อว่าหลี่ซิงนะคะก็มาพาตัวจูเฉวียนเหวินค่ะออกไปจากบ้านวังค่ะนี้เฉวียนคุณเหยียนนะคะคุณเหยียนคนรับใช้ในบ้านวังค่ะก็รีบโทรไปหาไต้ฝูค่ะแต่พอดีไต้ฝูกับลินดานะคะติดอยู่ในรถค่ะก็คือ traffic คือรถจากการจราจรมันติดนะคะก็ติดอยู่บนท้องถนนก็ไม่สามารถที่จะไปตามจูเฉวียนเหวินได้นะคะนี้ก็คุณเหยียนนะคะก็คนใช้ก็เลยรีบโทรไปหาหลัวไข่หวายแทนนะคะโทรไปหานางเอกแทนแล้วบอกหลัวไข่หวายว่าเนี่ยตอนนี้คุณเป็นคนเดียวที่จะไปช่วยจูเฉวียนเหวินได้นะคะอย่าทิ้งนายนะอย่าทิ้งจูเฉวียนเหวินนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ